แค่ สาม นาทีช่วยลดความเครียด และช่วยทำให้คุณมีอารมณ์ดีขึ้นในการทำงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิด และแรงบันดาลใจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหลายคนนะครับก็ยังคงทำงานจากที่บ้านอยู่ บางคนนะครับอาจจะทำงานสลับกันไป บางวันไปทำงานที่ออฟฟิศ บางวันก็กลับมาทำงานที่บ้าน ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยในช่วงที่เป็นภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะครับก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีความเสี่ยงมาแล้วเนาะว่าอาจจะมีการระบาดรอบที่สองหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมมาทำงาน work from home ไม่ได้เป็นอะไรที่จะทำแบบชั่วครั้งชั่วคราวละนะครับ อย่างบริษัทผมเองผมก็ยังคงให้พนักงานเนี่ยทำงานจากที่บ้านเป็นหลักนะครับ แม้กระทั่งผมเองนะครับก็ยังทำงานจากที่บ้านเป็นหลักอยู่เหมือนกัน มีเข้าไปออฟฟิศบ้างนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำยังไงดีนะ เราถึงจะสร้างสภาวะแวดล้อมที่จะทำให้เราเองเนี่ยแม้ถึงแม้เราจะทำงานจากที่บ้านนะ แต่เราก็สามารถที่จะมีอารมณ์ดีขึ้นได้นะครับ รวมทั้งมี productivity ดีขึ้นในการทำงานได้นะครับ ลองไปดูกัน แล้วก็ช่วยลดความเครียดด้วยนะครับ ก็บทความล่าสุดครับ อันนี้ผมอ่านบทความจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับ บทความนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขามีงานวิจัยนะครับ งานวิจัยตัวนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่น งานวิจัยตัวนี้ครับ เขาไปทดลองทำงานวิจัยกับผู้ที่เข้าร่วมวิจัยเนี่ยทั้งหมด หกสิบสาม ท่าน วิธีการคือทั้ง หกสิบสาม ท่านนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ ทำงานที่ออฟฟิศ นั่งทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น นั่งทำงานที่โต๊ะเป็นหลักนะครับ แล้วก็ให้ทั้ง หกสิบสาม ท่านนี้เนี่ยนะครับ ทำงานโดยที่มีต้นไม้นะครับ เอาต้นไม้นะครับ เรียกว่าเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยครับ ไปวางไว้ที่โต๊ะทำงาน ทุกๆคนที่เข้าร่วมงานวิจัยต้องมีต้นไม้ต้นเล็กๆ วางตกแต่งไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ แล้ววิธีการทำงานวิจัยเขาทำแบบนี้ครับ เมื่อเวลา เอ่อ ผู้เข้าร่วมงานวิจัยเนี่ยทำงานไปแต่ละวันนะครับ เมื่อจังหวะไหนที่รู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลายหรือเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยล้าแล้ว แล้วก็เริ่มรู้สึกเครียดแล้วนะครับ ให้ใช้ระยะเวลาแค่ สาม นาทีนะครับ สาม นาทีนี้เนี่ยใช้ทำยังไงครับ ใช้เพื่อในการเปลี่ยนอิริยาบถในการพักผ่อนพักสายตา ให้ สาม นาทีนี้เนี่ยคุณมองไปที่ต้นไม้บนโต๊ะคุณต้นเล็กๆที่วางไว้อยู่อันนั้นแหละครับ อาจจะไปรดน้ำ อาจจะไปจ้องมองดูไม่ต้องคิดอะไรแค่มองต้นไม้นะครับ แล้วก็ก่อนที่คุณจะพักไปจ้องมองหรือไปรดน้ำให้กับต้นไม้เนี่ยนะครับ เขาจะใช้วิธีการไป เอ่อตรวจชีพจรคุณให้วัดชีพจรก่อนว่าโอเคก่อนที่คุณจะไปมองเพ่งกับต้นไม้เนี่ยชีพจรคุณเต้นอยู่ที่ระดับใดแล้วก็กรอกแบบสอบถามนิดนึงว่าตอนนั้นคุณอารมณ์แบบไหนนะครับ หลังจากคุณไปใช้เวลากับต้นไม้สั้นๆแค่สามนาทีตอนนั้นเนี่ยก็มาวัดชีพจรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กรอกแบบสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าโอเคคุณรู้สึกยังไงหลังจากคุณได้ไปมองต้นไม้ไปอยู่กับธรรมชาตินิดๆแม้กระทั่งจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานคุณนะครับก็ทำงานวิจัยตัวนี้เนี่ยทำไประยะเวลาหนึ่งเลยเนาะนะครับอ๋อทำไปทั้งหมดสี่สัปดาห์ด้วยกัน นะครับสี่สัปดาห์นะครับผลปรากฏว่าผลปรากฏว่านะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมงานวิจัยนะครับ หลังจากที่ไปแบ่งเวลาแค่สามนาทีเนี่ยไปดูต้นไม้ไปรดน้ำไปผ่อนคลายกับต้นไม้ต้นเล็กๆตัวนี้เนี่ยผลปรากฏว่า ชีพจร ลดลง หลังจากที่ใช้เวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองในการไป เอ่อใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติต้นไม้ต้นเล็กๆที่โต๊ะทำงานของเราซึ่งชีพจรตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัววัดที่ดีที่บอกถึงอัตราของความเครียดเวลาคุณเครียดเนี่ยชีพจรคุณจะเต้นเร็วเต้นแรงนะครับหลังจากที่คุณเริ่มที่จะผ่อนคลายแล้วเนี่ยชีพจรคุณจะเต้นช้าลงนะครับผลปรากฏว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เข้าร่วมงานวิจัยตัวนี้เนี่ยนะครับข้อมูลมันบ่งชี้ออกมาชัดเจนเลยครับว่าชีพจรเต้นช้าลงและ ส่วนใหญ่ยังรายงานอีกว่าหลังจากที่ใช้เวลากับต้นไม้นะครับเอ่อรู้สึกว่าความเครียด ลดลง นะครับก็อันนี้น่าสนใจนะครับก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับต้นไม้เอ่อต้นเล็กๆวางบนโต๊ะทำงานของคุณต้นละแค่ต้นละอาจจะราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทแต่มันช่วยทำให้คุณสามารถที่จะ ลดภาวะความเครียดในการทำงานและทำให้สภาวะแวดล้อมในการทำงานของคุณเนี่ยดีมากขึ้นได้อย่างออฟฟิศผมนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมทำงานที่บ้านเนี่ยผมยังไม่มีต้นไม้เล็กวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะแต่ผมมีซื้อต้นไม้แบบกระถางวางไว้ที่พื้นก็คือต้นนี้ นะครับเป็นต้นเอ่อชื่อว่ากวักมรกตนะครับก็ซื้อมาจากเอ่อเป็นธุรกิจของเพื่อนฝูงผมเองครับเอ่อผมซื้อมาจากเพจที่ชื่อว่า Urban Tree นะครับ ก็ลองไป search ดูได้ใน Facebook นะครับก็เอ่อค่อนข้างมีกระถางที่สวยทีเดียวครับกระถางเขาจะเป็นแนว modern หน่อยนะครับก็ช่วยโปรโมทให้กับเพื่อนเลยนะครับ โอเคแล้วทีนี้ไปดูกันดีกว่าครับทำไมทำไมทำไมต้นไม้มันถึงช่วยทำให้เราสามารถที่จะ เอ่อลดความเครียดในการทำงานลงได้นะครับเอ่อนักวิจัยเขาวิเคราะห์แบบนี้ครับว่าคุณรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมนุษย์เกิดมาเอ่อเรียกว่าอยู่กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะสุขภาพดีขึ้นทำให้เราสามารถที่จะมีพลังงานมากขึ้นจากตอนที่เราพลังงานมันลดหดหายไปแล้วโอ้โหเครียดมากเลยในการทำงานมีปัญหาร้อยแปดเข้ามานะครับคุณแค่ใช้เวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองเนี่ยในการผ่อนคลาย อิริยาบถแม้กระทั่งสายตาคุณอิริยาบถนะครับไปเพ่งไปทำอะไรกับต้นไม้นะครับมันช่วยทำให้เราเหมือนกลับคืนสู่ธรรมชาติอะนะครับผมเชื่อเลยว่าหลายคนนะก็คงรู้สึกได้แหละเวลาเราไปเดินในที่ที่ต้นไม้เยอะๆนะครับมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยตัวนี้เนี่ยผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าแม้กระทั่งต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยที่มันตั้งไว้บนโต๊ะทำงานของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานของคุณและส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มากไปกว่านั้นนะครับงานวิจัยตัวนี้เขาบอกว่าถ้าคุณสร้างความผูกพันเล็กๆน้อยๆนะครับกับต้นไม้คุณอาจจะตั้งชื่อคุณอาจจะใส่ใจคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเลี้ยงดูมันให้มันแบบไม่ตายให้มันเติบโตการที่เราแบบมีความผูกพันเล็กๆแบบนั้นเนี่ยยิ่งจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้ต้นไม้ตัวนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อการช่วยลดความเครียดของคุณได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกกว่าการที่คุณแบบไม่รู้สึกผูกพันกับมันเลยอะนะครับอันนี้ก็แปลกดีเนาะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของชีววิทยาเนาะว่าจริงๆมนุษย์เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้นไม้ตัวนั้นมันเป็นสิ่งมีชีวิตอะมันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขของเราอะที่มันนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานไปกับเรานะครับเพราะฉะนั้นลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วก็ มากไปกว่านั้นนะครับนอกจากนี้งานวิจัยยังมีงานวิจัยอื่นๆอีกมากมายครับที่ออกมา support นะครับว่า ธรรมชาติเนี่ยมันช่วยทำให้เรา มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นมีงานวิจัยมากมายครับ มีงานวิจัยอันหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ เขาบอกงี้ครับว่าการที่คุณช่วยการที่คุณเอาต้นไม้เนี่ยไปไปตกแต่งไว้ที่ออฟฟิศนะนะครับไปแต่งตามมุมต่างๆที่ออฟฟิศตรงนั้นตรงนี้นะครับตามมุมต่างๆช่วยทำให้คุณเวลาเอ่อเวลาคุณหรือทีมงานของคุณเนี่ยเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยจะรู้สึกว่าออฟฟิศมันดูเอ่อ มีพลังทำให้ออฟฟิศคุณมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นและงานวิจัยบอกว่ามันช่วยเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพในการทำงานให้กับทีมงานคุณได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้นะครับ ที่คุณยังคงต้องทำงานที่บ้านนะครับเป็นพักๆสลับสลับกันไปนะครับก็ลองเชิญชวนลองดูครับลองทำเทคนิคนี้ดูครับลองเอาต้นไม้มาตกแต่งที่ออฟฟิศของคุณดูตรงโต๊ะทำงานของคุณดูนะครับมันจะช่วยทำให้คุณสามารถมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นและแน่นอนเมื่อคุณอารมณ์ดีขึ้นทุกอย่างมันก็มีแนวโน้มที่จะดีมากขึ้นในทุกๆวันเช่นกันนะครับถ้าคุณชอบ episode นี้ก็ช่วยกดไลค์ให้กับผมแล้วครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงหรือว่าคิดยังไงกับ สิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe Start with Wai Podcast และ Start with Wai Channel ใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดตอนดีๆในทุกๆวันวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันสวัสดีครับ